วันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายกฤษดา จีนะวิจารณะ ปลัดกระทรวงการคลังเปิดเผยว่า กระทรวงการคลังเตรียมเสนอรัฐบาลชุดใหม่ พิจารณาแผนปฏิรูปการจัดเก็บรายได้รัฐบาล ทั้งในส่วนของการเพิ่มรายได้ และการลดรายจ่าย เพื่อให้เป็นไปตามกรอบวินัยการคลัง และดำเนินการตามแผนการคลังระยะปานกลาง โดยตั้งแต่ปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ต้องลดสัดส่วนการขาดดุลงบประมาณไม่ให้เกิน สามเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ขณะที่ปัจจุบันการจัดเก็บรายได้มีสัดส่วนอยู่ที่ประมาณ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ดังนั้นจึงควรขยับขึ้นไปเป็นระดับ สิบหกถึงสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อ จี ดี พี ทั้งนี้ยืนยันว่าภาษีจากการซื้อขายหุ้นยังอยู่ในแผนการปรับโครงสร้างภาษี เพียงแต่รัฐบาลรักษาการอาจมีข้อจำกัดไม่สามารถดำเนินการได้ต่อ หรือหากจะปรับเป็นการเก็บภาษีกำไรจากเงินลงทุนก็สามารถดำเนินการได้ ขึ้นอยู่กับนโยบายของรัฐบาล รวมทั้งการปรับโครงสร้างของภาษีเพื่อสนับสนุนขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศ